นายก็บอกว่า ถ้ามึงอยากเจริญก้าวหน้าเนี่ย มึงต้องเลือกเขตเหนือเพราะ เขาบอกงานเหนือแล้วคนเป็นใหญ่เป็นผบ.ตร.เป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยมาจากเหนือหมด ถ้ามึงอยากทำงานก็เหนือ ถ้ามึงอยากจะได้เงินก็ไปใต้ ใต้ก็คือบกน.ใต้ แต่ถ้ามึงอยากสบายมึงก็ไปอยู่ฝั่งธน มันเป็นสุภาษิตของงานเหนือเงินใต้สบายธน ผมมาขอแกไปอยู่จราจร บางเขน ไปโบกรถได้7 เดือนมั้ง ท่านโสพลวราชนนท์เนี่ยขับรถผ่านผม แล้วก็ไขกระจกด่าผมไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่แล้วก็ปิดกระจกขับรถหนี เพราะสมัยก่อนคนถ้าไปโบกรถเนี่ยนายก็บอกมึงโง่มึงไม่ได้ใช้สมองไง ผมอยู่สารวัตรจราจรผมได้ฉายาว่า สารวัตรอมยิ้ม ผมโบกไปผมยิ้มรถไป แจกอมยิ้มไป พอมาเป็นสืบสวนนครบาลใต้ตอนนั้นผมเริ่มปราบปรามมีชื่อเสียงมีวิสามัญเริ่ม ชื่อว่าเป็นสารวัตรมือปราบอมยิ้มสื่อมวลชนก็ตั้งให้ ตอนหลังมาเป็นผู้กำกับสืบสวนนครบาล8ได้รับฉายาว่ามือปราบสัปเหร่อ จนกระทั่งพอเป็นใหญ่หน่อยก็เลยตั้งชื่อมาเป็นมือปราบหูดำ